สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนธันวาคมนะคะ เดือนนี้อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วก็มีเทศกาลที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือคริสต์มาสนั่นเองค่ะ อาหารประจำเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ วันนี้ส้มจะพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ซึ่งเป็นอาหารประจำเทศกาลคริสต์มาส ถ้าคนที่ได้ดู EP ที่แล้วนะคะ คงจะเห็นว่าส้มไปทานมาแล้ว นั่นก็คือ Bratapfel ค่ะวันนี้นะคะเราไปลงมือทำ Bratapfel กันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
นำแอปเปิลที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ มาตัดค่ะ จากนั้นนะคะทำการคว้านตรงกลางค่ะ โดยจะใช้มีดช่วยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนช่วยค่ะ วิธีการทำไส้นะคะ ใช้แยมผลไม้นะคะ ส้มใช้เป็นแยมสับปะรดค่ะ 1 ช้อน จำนวนมากน้อยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่เป็นอัลมอนด์สไลด์ค่ะ อันนี้ส้มชอบมากก็จะใส่มากหน่อยนะคะ ตามด้วยลูกเกดค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ซินนามอนหรือผงอบเชยลงไปค่ะ นำถาดที่จะใช้เข้าเตาอบนะคะ มาทาด้วยเนยค่ะ นำแอปเปิลที่เราเตรียมไว้นะคะ มาวางลงไป จากนั้นเราใส่ไส้ที่เราทำค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบค่ะ อุณหภูมิ 200 องศานะคะ เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ นำส่วนของฝาแอปเปิลค่ะ มาอบต่ออีก 5 นาทีค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเตาอบนะคะ สามารถใช้กระทะทำได้ค่ะ โดยการที่เรานะคะ หั่นแอปเปิลนะคะ ตัดเอาแกนตรงกลางออกค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะคะ จากนั้นทาเนยให้ทั่วกระทะค่ะ วางแอปเปิลลงไปบนกระทะค่ะ ทอดแอปเปิลบนกระทะนะคะ จนเริ่มเกรียมเล็กน้อยค่ะ สังเกตว่าแอปเปิลเนี่ยจะเริ่มนิ่มลงค่ะ สีประมาณนี้และมีความนิ่มแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ มาดูวิธีการทำวานิลาซอสนะคะ ใช้แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่นมลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ไข่แดงลงไป 1 ฟองค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนจนกว่าจะไม่มีแป้งเป็นเม็ดๆแล้วนะคะ พอได้ที่นะคะ ให้พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ นำนมตั้งไฟให้อุ่นนะคะ ใช้นม 500 ซีซี ตามด้วยวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ส่วนผสมที่เราพักไว้เมื่อกี้ลงไปแล้วก็คนนะคะ พยายามคนให้ตลอดนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ 100 กรัมค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเริ่มรู้สึกว่ามีความหนืดมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็เบาไฟลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแอปเปิลที่เราย่างไว้หรือว่า ทอดในกระทะนะคะ เอามาใส่ถ้วยค่ะ ราดด้วยอัลมอนด์สไลด์ ลูกเกดนะคะ ที่ผสมกับแยมไว้ตอนแรกค่ะ จากนั้นนะคะก็นำวานิลาซอสมาราดค่ะ มากน้อยตามแต่ชอบเลยค่ะ โรยด้วยซินนามอนหรือว่าผงอบเชยเพิ่มความหอมค่ะ สำหรับแอปเปิลอบนะคะ เมื่ออบครบ 25 นาทีแล้ว ก็นำออกมาใส่ถ้วยค่ะ ราดด้วยวานิลาซอสฉ่ำๆนะคะ จากนั้นก็โรยผงซินนามอนเหมือนกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ Bratapfel นะคะ หรือว่าแอปเปิลอบนะคะ เดี๋ยวจะต้องลองชิมดูค่ะว่าเป็นยังไง มาลองชิมกันนะคะ รสชาติเหมือนที่ไปกินที่ Christmas market เลยค่ะ แอปเปิลพอมันอบแล้วก็จะนุ่มนะคะ มีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ ซอสก็จะหวาน เข้ากันดีกับอัลมอนด์แล้วก็ลูกเกดค่ะ ค่ะ EP นี้ส้มก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะดูอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย